สบายดีพี่น้องปองปายสบายดีทุกคนกำลังตากเครื่องตากของขนลุกขนพองเลย ได้ยินเสียงขอบแคบขอบแคบขอบแคบนึกว่าเสียงอีหยังทุกคนลองเบิ่งเด้อ ขนลุกเลย เห็นบ่เห็นอีหยังบ่ มันจะไปคุใส่หัวข่อยบ่ ทุกคนเบิ่งเด้อ หัน หันอยู่เทิงใบไม้ อือ เนี่ยอยู่เทิงใบไม้หั่นนะ หัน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 เห็นบ่ เห็นยังบ่ เห็นอะไรไหม อื้อ บักหนาวลุกเลย นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นยังบ่ เห็นยังบ่ เห็นยังบ่หัน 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 เห็นใบไม้นะ อื้อ ขนลุกเลย มันมาแต่ไสวะคือหลายกระดอแท้ ได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบหั่น ตัวนั้นก็จนเหี่ยนเลยนั่นนะ ไฟนั่นนะ นั่นนั่นนั่น นั่นนะเหี่ยนเลยนี่ นี่ โอ้โห ได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบว่ะ เบิ่งเลยดูค่ะ มันมาแต่ไสหลายกระดออุ้ย อุ้ยลมพัดมันตกลงมาใส่หัวของมันนี่ อุ้ย อุ้ยขนลุกเลย ขนลุกเลยนี่ มันมาแต่ไสหลายแท้ นี่นี่ นี่นี่ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะ นี่นะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะ นี่นะทุกคนนี่นะ ได้ยินเสียงกบแกบกบแกบกบแกบนะ หรือว่าเสียงหยังป้อแนมขึ้นไปกก แนมขึ้นไปกกคูนน่ะ ใบนะป้าตัวเหียนมาเลย ดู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  ดูนะดูนะเบิ่งนะเบิ่งนะ เบิ่งนะ เบิ่งนะทุกคน เบิ่งนะดูค่ะ ดูนะ ดูนะ เต็มอยู่หัน อุ้ย มะนาวขนลุกเลย นั่นนั่นนั่นเห็นบ่หัน อุ้ย เสียงมันกินใบไม้นะ กบแกบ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 อยู่ หรือว่าเสียงหยังเสียงหยังวะ อ้านี่นี่ก็มีนี่ นี่ นี่ก็มีนี่ มันตกลงมาที่บ่ อุ้ยคือหลายแถะมาแต่ไส คือหลายกระดอแท้หื ดูดู ดูนั่น ดูนั่นดูนั่น บ้งบุก อุ้ย บ้งบุกบ้งบุก บ้งบุกเฮือน มึงดูฮะ อุ้ย อุ้ยหุ่นหุ่นหุ่น หุ่น ไปตกลงมาใส่หัวเลยปะจัก อุ้ยคนหนาวลุกเลย คนหนาวลุกเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาหลายแท่หลายว่ะ อุ้ยคนหนาวลุกเลย คนหนาวลุกเลยทุกคนคนหนาวลุกเลย นั่นนะ อยู่ทงต้นไม้นะ โอ้มีอยู่ทุกที่เลยนี่ นะดูดิเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ กินนะ นะ เสียงมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะมันกินนะ โอ้นี่นี่นี่ลมพัดเนี่ยคุใส่หัวเลยนี่ นี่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  กำลังตากผ้าอยู่โอ้โหแนมขึ้นไป เสียงยังว่ะกบแก๊บกบแก๊บ แนมขึ้นไปป้านี่ เป็นหลายนี่ โอ้โห อุ้ย มันมาแต่ไส จะไปลึกแทะ อ้าโธ่ ตายแล้วตายแล้วอุ้ย อุ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อสยองมากเลยอุ้ยขนหนาวลุกเลย